สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ <laughs> ตัดผมมาใหม่ครับพี่น้องเนาะ <laughs> เด็กลงนิดนึงนะ <laughs> ไม่เด็กมากเด็กลงนิดนึงนะครับ วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับ HONGFEI-สาระเรื่องพืชนะ พี่น้องเนาะวันนี้ผมก็พาพี่น้องมาเข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ แต่นะพืชอยู่ในบ้าน แต่คนอยู่ในป่านะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปรู้จักกับพืชไม้มงคลชนิดหนึ่งนะครับ เป็นที่นิยมปลูกแพร่หลายมากเลยนะครับสำหรับไม้มงคลชนิดนี้นะปลูกแล้วร่ำรวยเงินทองนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะ ไปดูกันเลยนะ พี่น้องว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ไปดูกันเลยเนาะ ครับนี่เลยนะครับทุกท่านเลยผมพาพี่น้องมาดูกันเลยนะ พี่น้องคงรู้ดีแล้วนะครับ หลายท่านก็คงรู้ดีเช่นกันเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบไม้มงคลจะรู้ดีเลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะ ดูแล้วก็รู้เลยเนาะแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ใบลายๆใบสวยงามมากเลยพี่น้องเนาะใบสวยจริงๆนะครับผมชอบเลยคล้ายๆปลาหลาดนะครับ <laughs> คล้ายๆปลาหลาดหรือนะครับ งูน้ำนะครับเหลี่ยมน้ำอะไรประมาณนี้คล้ายๆกันเลยเนาะใบสวยมากจริงๆนะครับลายของเขาสวยเนาะต้นนี้นะมีชื่อเรียกว่าต้นรวยไม่เลิกนะครับ หรือว่านรวยไม่เลิกนะครับ อันนี้คือนะชื่อทางการที่เขาเรียกนะ ชื่อแต่ละท้องถิ่นอื่นๆ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาเรียกอะไรเนาะท่านใดรู้ก็สามารถมาเม้นได้เลยนะครับอ่าเป็นที่รู้จักกันดีเลยนะสำหรับว่านมงคลชนิดนี้เลยนะครับ ต้นรวยไม่เลิกเนาะเป็นต้นไม้มงคลนะครับที่คนไทยนิยมปลูกเพื่อเสริมโชคลาภและความร่ำรวยเนาะปลูกกันมากเลยนะลักษณะดอกของเขาก็จะลักษณะนี้เลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ โดยเชื่อกันว่าถ้าหากพวกเราปลูกดอกไม้ชนิดนี้ หรือไม้มงคลชนิดนี้นะ จะยิ่งนำโชคลาภมาให้นะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ ต้นรวยไม่เลิกนะครับ จัดเป็นไม้พันธุ์ที่เป็นไม้ที่อวบน้ำนะครับ ในตระกูลเดียวกันกับ อ่าลิลลี่นะครับ และตะบองเพชรนะครับคล้ายๆกันนะครับ เป็นตระกูลเดียวกันเนาะลิลลี่และตะบองเพชรเนาะใบของเขานะสวยจริงๆเลยนะครับ ลักษณะทั่วไปต้นรวยไม่เลิกนะ เป็นไม้ที่อวบน้ำน้ำนะครับ ชอบนะครับ ชอบอยู่ในดินนะครับร่วนที่ระบายน้ำได้ดีนะพี่น้องเนาะใครที่ชอบปลูกเนาะอ่าผมแนะนำเลยนะ เขาจะชอบอยู่ในดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะและแสงแดดอ่าที่นะพอสมควรนะครับร่มได้ก็ดีนะครับ หรือไม่ร่ม เท่าไรก็ได้นะครับ ไม่ตายนะครับสำหรับต้นนี้เนาะลักษณะใบจะเป็นลักษณะรูปหอกอย่างนี้เลยนะหรือดอกของเขาก็จะลักษณะนี้นะครับอ่าเป็นลายๆอย่างนี้แหละนะครับ ดอกของเขาก็จะเป็นช่อขึ้นสวยๆอย่างนี้เลยนะครับรดน้ำวันละครั้งเพียงก็เพียงพอนะครับพี่น้องเนาะไม่ต้องรดมากนะรดวันละครั้งก็พอแล้วนะ แต่ต้นไม้ชนิดนี้นะครับจะชอบในความชื้นมากที่สุดเลยนะครับรดวันละครั้งแต่รดให้มันชื้นมากๆเลยนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ชอบน้ำจริงๆเนาะ ความเชื่อนะครับตั้งแต่สมัยโบราณมานะครับและจนถึงปัจจุบันนี้นะ เชื่อกันว่าถ้าปลูกต้นนี้นะต้นรวยไม่เลิกนะครับ จะเสริม โชคลาภบารมีของคนที่ปลูกนะครับ การงานนะครับ การทำมาค้าขายค้าขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะ และนะผู้ปลูกนะถ้าปลูกเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับ จะช่วยดันโชคลาภเนาะ เวลาไม่เคยถูกลอตเตอรี่อะไรก็จะได้ถูกอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นความเชื่อนะ พี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ จะชอบนิยมปลูกในกระถางแบบนี้เลยนะครับ แบบที่ผมถ่ายพี่น้องดูนะ แบบที่ผมปลูกเนาะ นิยมปลูกเป็นไม้ในกระถางนะครับ นิยมปลูกอย่างนี้เลยนะครับ ประดับหน้าบ้านหรือในอาคารสำนักงานก็เยอะเช่นกันเลยนะครับ มีคาถา ด้วยนะ คาถาที่ไหว้ต้นนี้แล้วก็ปักธูปนะครับ ให้ไหว้นะครับ เสริมบารมีโชคลาภเลยนะครับ บางคนก็ท่องว่านะครับ มหาลาโภโหตุพระวันตุเมอะไรประมาณนี้นะครับ ตั้งนะโมสามจบก่อนนะ ก่อนที่จะ จุดธูปเทียนนะครับ ธูป ห้าดอกนะครับ แล้วก็ขันห้านี่แหละครับ แต่งขันห้าแล้วก็นะมาไหว้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้องเนาะ อันนี้นะสำหรับใครที่มีความเชื่ออย่างนั้นนะตามที่ผมบอกเลยนะ พระคาถามหาราโภโหตุพระวันตุเมนะครับ อันนี้คือคาถาค้าขายโดยเฉพาะเลยนะ เราก็นะไหว้แล้วก็สวดพระคาถานี้นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ การขยายพันธุ์นะทำได้โดยง่ายนะครับ แยกหัวปลูกหรือปักชำใบนะ อยากรู้ไหมปักชำใบยังไงนะครับ เพราะต้นของเขาเนาะ ใบของเขาสามารถงอกอ่าเป็นยอดอ่อนได้นะครับ งอกออกเป็นรากได้เช่นกันเลยนะ ปักชำใบก็เกิดนะสำหรับต้นนี้เนาะไม่ปลูกยากเลยนะครับ ปลูกง่ายมากเลยนะ เมื่อมี ใบเริ่มแตกแยกหน่อออกมานะครับ ก็แยกไปปลูกในกระถางได้เลยนะครับ พี่น้องเนาะสำหรับต้นไม้ชนิดนี้หรือต้นโชคลาภนะผมจะเรียกยังไงนะครับ ผมเรียกแต่ต้นโชคลาภนะ แต่บางท่านก็จะเรียกต้นรวยไม่เลิกนะครับ เรียกตามชื่อทางการที่เขาเรียกเลยนะ ส่วนมากผมจะเรียกต้นโชคลาภเลยนะครับ ใครที่ปลูกเนาะ ผมย้ำเลย ดีทุกคนนะครับ ตามที่เขาพูดเลย ตามที่ มีข่าวล่ำลือมานะครับ ว่าเป็นต้นโชคลาภจริงๆเนาะ และคนไทยส่วนใหญ่นะครับ เชื่อกันว่าเวลาเขาออกดอกอย่างนี้นะครับ ออกดอกอย่างนี้นะ เจ้าของบ้านนะครับ เตรียมตัวรับทรัพย์รับตังรับเงินได้เลย อะไรประมาณนี้เนาะ โชคลาภกำลังเข้าเนาะ ส่วนสรรพคุณทางยาผมก็ไม่รู้เนาะนะครับ สรรพคุณทางยาตามที่ผมไปศึกษาข้อมูลมานะ ผมก็ไม่เจอในเรื่องสรรพคุณทางยาของเขาเลยนะ พี่น้องถ้าใครนะ รู้จักสรรพคุณทางยาของเขานะครับ พี่น้องนะ ก็นะครับมาเม้นในคลิปได้เลยนะครับ ใต้คลิปได้เลยเนาะ ส่วนก็ควรระวังนะ ควรหมั่นดูแลต้นไม้รดน้ำให้ชุ่มชื้นอยู่สม่ำเสมอนะครับ รดไม้ให้ชุ่มชื่นอยู่สม่ำเสมอนะครับ หากต้นไม้นะครับมีใบเหลืองหรือแสดงอาการผิดปกติควรแยกต้นไม้ออกไปเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้นะครับ ปลูกในความเชื่อเท่านั้น ใครที่เชื่อ ก็ควรปลูกนะครับ ใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ควรปลูกก็ได้นะครับ หรืออยากปลูกสวยปลูกงามก็ปลูกได้นะครับ เพราะเป็นโชคลาภนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระดีๆสาระเรื่องพืชเนาะถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าท่านใดไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผ่านได้เลยนะแต่ถ้าท่านใดที่ชอบผมก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อี พี นี้ผมก็พอแค่นี้ อี พี หน้าเราเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชม